ปีนี้เราไม่อนุญาตให้ขึ้นไปสรงน้ำหลวงปู่กู่แก้ว บนอุโบสถนะครับ ขอให้พี่น้องเราได้สรงน้ำองค์หลวงปู่กู่แก้วที่ทางขึ้นบันไดโบสถ์นะครับ เราจะนำเอาพระพุทธรูปของเรานะครับไปที่ หน้าอุโบสถนะครับ ให้พี่น้องเราได้สรงน้ำ
ประเพณีบุญสงกู่
และก็สรงน้ำลงในถัง นะครับด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ต้องรีบนะครับพี่น้องครับ
รีบไม่ต้องรีบ
วันนี้เรามาทำบุญ เราจะไม่อนุญาตให้ขึ้นข้างบนเด็ดขาดนะครับ เนื่องจากว่า ข้างบนนั้นนะครับ
ดึงเอาหน้าบอกให้นะ
หนึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาสอง
บ่มีมือว่างเออ เพื่อนจ๋าป้า ติโต
ถ้าน้ำมันเปียกครับ
ป้าติโตป้าติโตเยอะแยะ
กระแสไฟฟ้าอาจจะรั่วซึม
ตัวไหนน้ำความเพื่อน ใส่ความพี่น้อง
ทำให้เกิดอันตรายกับพี่น้องได้นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปสงกูพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะ
เราอยู่ข้างล่างเราสงข้างล่างก็ได้บุญได้กุศลเช่นกัน
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะ
ครับพี่น้องครับ ก็ได้บุญได้กุศลเช่นกันนะครับ เราจะไม่อนุญาตให้ขึ้นข้างบนนะครับสรงน้ำนี้เลยนะครับน้ำตรงนี้เลย นะครับสรงน้ำตรงนี้เลยนะครับ ยกมือขึ้นเหนือศีรษะอธิษฐาน และสรงน้ำตรงนี้เลยนะครับ ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ กราบขอบพระคุณท่านครับ จากรองน้ำก็รองตรงนี้เลยนะครับมีที่รองน้ำให้ นะครับบนเวทีกลางตอนนี้ ก็พบกับการแสดงอีกไปเรื่อยๆจนจบรายการครับผมขอกลับเข้าสู่เวทีกลาง
เดี๋ยวจะพาไปสรงน้ำนะ เดี๋ยวจะพาไปสรงน้ำ หลวงปู่นะ
ช่วงนี้ผู้ใดน้อเห็นอยู่
เดี๋ยวจะพาไป สาธุสาธุน้ำกันนะพี่น้องเด้อผู้ใดผู้ใดเดินทางมาเนาะค่ะเนาะ สาธุค่ะ เนาะค่ะเนาะบรรยากาศนะคะ เย็นเย็น บรรยากาศนะคะบรรยากาศสวัสดีค่ะ นะคะ เป็นไงพ่อส่งแล้วบอกเรียบร้อยแล้วโอ้โห FC ครับข้างสวัสดีค่ะ สาธุสาธุค่ะพ่อ ไปใส่ถุง พูดดินะเดี๋ยวจะพาไปส่งน้ำองค์หลวงปู่1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ1 ปีมีครั้งเดียวนะคะเด้อ สาธุสาธุสาธุนะคะสาธุสาธุนะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะสาธุสาธุนะคะ ไม่ต้องรีบคนมา พี่น้องนะคะใครเห็นก็ขอให้มีโชคนะคะใครเห็นก็ขอให้มีโชคนะคะ เดี๋ยวจะพาไปสูง โอ้ นะคะ ไหนพ่อ โอ้โหได้น้ำมนต์มาด้วย